จะให้เอ็มดูให้หน่อย เนี่ยว่าจะปล่อยข้างล่างตรงเนี้ย
แล้วข้างบนไม่ปล่อยเลยฮะ
ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวดูถ้าราคามันแพงถูกใจก็จะปล่อยจะเก็บ
อ๋อ แหมแต่วันนี้ช่วงจังหวะนี้มันจะถูกใจพี่หรือเปล่าอ่ะ
ผมให้มากกว่าเขาหน่อยผมก็ปล่อยเอง
อ๋อมีคนให้ราคาแล้วด้วย
ถูก
<laughs> นี่ฮะมาเลยฮะอันนี้ชุดด้านล่างนะครับพี่เขาอยากปล่อยนะฮะส่วนด้านบนเนี่ยเขาบอกว่าขอดูราคาก่อนถ้าไม่โดนเขาจะเก็บนะครับที่พี่มาวันนี้เนี่ยมีคนให้ราคาหมดแล้ว
ถูกผม
แต่ถ้าผมให้น้อยกว่าพี่จะปล่อยเขาใช่ไหม เฮียเปิดมาราคาเดียวเลยถ้าผมสู้ผมซื้อถ้าไม่สู้ผมยอมเลยดีกว่า สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะวันนี้เปิดร้านเช่าพระกันนะครับก็ที่ร้านนะเปิดเที่ยงครึ่งถึง6 โมงเย็นนะครับก็มีตั้งแต่วันอังคารถึงวันเสาร์นะฮะก็ใครมีพระเครื่องก็เข้ามาให้ดูได้นะครับก็เดี๋ยววันนี้ไปดูว่าจะมีใครเอาพระมาปล่อยบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาไหนพี่
ทุ่งคุครับ
อ๋อนี่โสธรนะฮะเป็นโสธรกรมตำรวจ80 ปีนะฮะเดี๋ยวผมให้กล้องดู
ครับ
จริงๆโสธรกรมตำรวจเนี่ยน่าจะแท้นะ
ครับ
เพราะพระเขามีกล่องเดิมๆมาเลยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรตรงนี้เดี๋ยวผมวางไว้ก่อน
ครับ
นี่แท้ อันนี้แกะได้ไหมพี่
ได้ครับ
อันนี้สมเด็จไม่ทราบที่เลย อันนี้พ่อเงินอันนี้ยังไม่ได้พาที่เล่นกันแท้นะ
อืม
เพราะว่าจริงๆองค์จริงจะเล็กกว่านี้ส่วนสมเด็จเนี่ย จริงๆถ้าบอกเป็นบางขุนพรหมอันนี้ยังไม่ใช่นะพี่เพราะว่าพิมพ์เขาไม่ได้พระพวกสมเด็จพวกนี้เราจะดูพิมพ์เป็นหลักก่อน
อ๋อ ครับ
ถ้าพิมพ์ได้เนื้อได้ก็จะเป็นพระแท้แต่นี้พิมพ์เขายังเพี้ยนไปนิดนึงอันนี้แท้แท้ไม่ทัน
อืม
อันนี้ไม่รู้ที่ไหน อันนี้พระรอดนะครับ
ครับ
พระรอดถ้าเป็นบอกกุมหาวันอันนี้ยังไม่ใช่นะพระยังไม่คมแต่ถามว่าอาจจะเป็นแท้แต่อาจจะเป็นพระใหม่ใหม่คือจะช่วงยุคไม่ทันยุคเก่านะฮะแต่เป็นยุคดังแล้ว
อ๋อครับไอ้พวกนี้ได้มาตอนบวชเณร
อ๋อครับ
หลวงพ่อเขาให้มามั้ง
อย่างนี้สมเด็จอันนี้ก็ไม่ได้เป็นสมเด็จที่เขานิยมกันแพงๆเนาะนี่หลวงพ่อคูณเนาะ
ครับ ครับ
คือหลวงพ่อคูณที่เล่นเนี่ยเขาจะมีแบบปีหลักๆนะฮะ1 2 1 7 1 9 3 6ก็จะเป็น36
อืม
37ก็จะมีเป็นเจริญพรบนเจริญพรล่างแล้วก็พวกนั่งพานชนะมารแต่อันนี้ก็ยังไม่แพงพี่
อ๋อครับ
ครับแต่แท้นะแท้นะพวกนี้แท้แท้หมดแต่ว่าพระเขาใช้มาสึกเหมือนกับเขาใช้บูชามาเยอะมันก็ทำให้พระบางทีไม่ได้แพงมากนะทองจะแพงกว่าพี่เจ้ากรอบทองที่เลี่ยมพระ
อ๋อ ครับ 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 อืม
ครับก็เลยบางอย่างเราก็ไม่ได้เช่าเนอะ
ครับไม่เป็นไรครับ
คราวนี้เนี่ยที่มีสนใจเนี่ยก็น่าจะเป็นกรมตำรวจ80 ปีที่เป็นหลวงพ่อโสธรที่ปัจจุบันเนี่ยผมปล่อยได้
ครับ ครับ
แล้วก็มีลูกค้าอยู่ในมือนะฮะไม่รู้ว่าลองดูว่าพี่ตีราคาองค์เท่าไหร่ฮะ
อืม หมื่นได้ไหมครับ
องค์ละหมื่นผมปล่อยไม่ถึง
เหรอ
อันนี้เป็นพระปี2538นะ เป็นปี38นะไม่ได้เป็นพระเก่าคืออย่างนี้พระผมปล่อยหลักพันพี่ถ้าแบบให้ขยับขึ้นมาก็
อืม
25,000อย่างเงี้ยได้อยู่
6,000ได้ไหม
ผมได้แค่นี้พี่ไม่นั้นผมไม่ได้กำไรแล้วฮะพระเขาเล่นกันองค์หนึ่งเนี่ยผมปล่อยก็ประมาณนี้นี่
ได้เหรอ
25,000 เลยนะ
โอเคได้ครับได้ครับ
ก็ เป็นมูลค่านะพี่ผมถึงบอกว่า
ได้ได้ได้
โอเคไหมพี่
โอเคครับ
ผมซื้อพี่ 25,000นะส่วนตรงนี้ผมไม่ได้เช่าพี่ให้พี่เก็บไว้เพราะพระบางอย่างเนี่ยอย่างที่บอกว่าแท้แต่ว่า
ครับ ครับไม่เป็นไรครับ
สภาพเขาไม่สวย ใช่ครับก็เลยไม่อยากซื้อเพราะซื้อมันจะถูกมาก
ครับ ครับ ครับ
ผมจบให้พี่ตรงนี้
ครับ
25,000 นะครับโอเคครับเข้าไหมพี่
ครับ เข้าแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จะให้เอ็มดูให้หน่อย เนี่ยก็จะปล่อยข้างล่างอย่างเงี้ย
แล้วข้างบนไม่ปล่อยเลยฮะ
ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวดูถ้าราคามันถูกใจก็ปล่อย
อ๋อ
เก็บ
แหมแต่วันนี้ช่วงจังหวะนี้มันจะถูกใจพี่หรือเปล่าอ่ะ
ก็ลองดูมันก็มีมาให้อยู่บ้างแล้วแต่ว่ามันก็ยังแบบต่ำเราจะเพิ่มเอ็มให้มากกว่าเขาหน่อยผมก็ปล่อยเอง
ช่วงนี้ก็ อ๋อมีคนให้ราคาแล้วด้วย
ถูก
นี่ฮะมาเลยฮะอันนี้ชุดด้านล่างนะครับที่เขาอยากปล่อยนะฮะส่วนด้านบนเนี่ยเขาบอกว่าขอดูราคาก่อนถ้าไม่โดนเขาจะเก็บนะครับ ซึ่งชุดนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าพี่ที่พี่มาวันนี้เนี่ยมีคนให้ราคาหมดแล้ว
ถูก
แต่ถ้าผมให้น้อยกว่าพี่จะไปปล่อยเขาใช่ไหมโอเคครับ
มากกว่า200-300 500ก็เอาแล้วปล่อยอย่างนี้
ถ้ามากกว่านิดนึง
ปล่อยเลย
100-200ปล่อยแล้วแต่ถ้าน้อยกว่าไปปล่อยเขาโอเคครับผมยอมแพ้ครับเอาปล่อยไว้เลย โอ้โหกดดันอีกมาถึงก็กดดันเลย
ค่าน้ำมันรถ
ค่าน้ำมันรถเอามา โสธรกรมตำรวจ80 ปีครับองค์นี้เนี่ยสามกษัตริย์
ถูก เงิน สามใช่เงินแล้วก็
มาพร้อมทองบางๆ เท่าไหร่ฮะ
อันนี้เขาตีให้15,500แต่ว่าถ้าเอ็มให้11,000ก็ปล่อยเองเลย
โอ้โหมีงี้ด้วยหมื่นเขาให้ 10,500 ผมให้มากกว่า100ก็ยอม
1,000 ใช่ 500
เอาเมื่อกี้บอก100ไง
500
อะไรอ่ะขึ้นแล้วอ่ะ อันนี้ผมวางก่อนนะวางก่อนนะผมอาจจะยอมแพ้เขาก็ได้ต่อไปนะอันนี้เป็น
พุทโธปี 07 หลวงโต๊ะ
สมเด็จพุทโธหลังยันเถาะนะฮะอันนี้เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้เขาให้ราคามาอะไรฮะ
ใช่ใช่ 16,000
1,600 องค์นี้นะองค์นี้ยอมหมดเลยวางล่างวางล่างคือยอมนะ
16,000
วางบนคือสู้นะองค์นี้บอกหมื่นเท่าไหร่นะ
11,000
1,600ได้ไหม บอกเองว่าให้มากกว่า100ก็เอาเดี๋ยวไม่ได้เช่าองค์อื่นนะ
ไม่ใช่เอานะเอาว่าไปก่อน
หมื่นเท่าไหร่ฮะ
11,000
11,000นะองค์นี้ผมสู้นะองค์แรกนะผมเอานะ องค์แรก 11,000 องค์ 26,000 ผมยอมเลยวางนี่เลยต่อไปองค์ที่3นะหลวงปู่ทวดนะฮะปี2524นะครับ
24
อันนี้นะอะไรฮะ
ณใหญ่มั้งลองดูนะ
นะจ๊ะ
<laughs> จาน้ามั้ง
เอางี้ไหมเฮียเปิดมาราคาเดียวเลยถ้าผมสู้ผมซื้อถ้าไม่สู้ผมยอมเลยดีกว่าเพราะไม่นั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าไปค้ำราคาให้เขาด้วย
โอเค
ผมวางนะนี่เอาราคาเดียวนะ
7,000
ปู่ทวดปี
24
2524อาจารย์นองวัดไซขาวร่วมปลุกเสกด้วย 7,000 ใช่ไหมเขาให้เท่าไหร่อ่ะ
ก็7,000
เขาให้ 7,000 แล้วเอา 7,000 องค์นี้ซื้อครับต่อไปนะองค์ที่3นะฮะ
อันนี้2472หลวงปู่โต๊ะไอ้พระผงนางพญา ปกนู้นน่ะที่ในคลิปที่ในเอ็มบอกว่าเอามาขายเอ็มได้
ใช่เหรอต้องเปิดตำราดูฮะบางทีพระเขา พิมพ์เขาไม่ได้เนี่ยผมก็ต้องไปเปิดตำราเล่มเก่าๆดู อันนี้เป็นหนังสือคัมภีร์ร้อยล้านเล่มแรกนะฮะเป็นเนื้อผงหลวงปู่โต๊ะทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับน่าจะหมดแล้วมั้งตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วฮะ ไม่แน่ใจเหลือกี่เล่มเห็นบอกว่าเหลือน้อยมากนะครับถ้าสนใจทักมาได้นะฮะ LINE @ คัมภีร์2ทักมาได้แต่ว่าน่าจะหมดไม่แน่ใจหมดหรือยังเล่ม2เล่ม3ออกมาแล้วเล่ม1ก็น่าจะหมดแล้วล่ะเท่าไหร่ครับ
20,000ได้ไหม
อุ้ย
เรียบร้อยแล้วครับ
มันแพงอะไรเฮียนางพญาเมื่อวานปล่อยไปเท่าไหร่
4,500
เฮีย
4,500
วางเลย
อ่ะ
ยอมเลยเพิ่งปล่อยไป 4,500 เองต่อไปเลยฮะอ๋อนี่เต่าหลวงปู่หลิวอันนี้รุ่นสุขใจ
ต่อ ถูกใจ37
เดี๋ยวมาดูราคาว่าจะสุขใจหรือเปล่า
สุขใจหรือสุขชื่นไม่รู้
สุขใจเฮียไม่สุขใจผมมาดิ เอาองค์นี้พร้อมทองนะฮะเท่าไหร่ฮะ
ก็ให้ 10,500
10,500 คืออย่างนี้พระไปเปลือยเนี่ยขายอยู่หลักพันบอกเฮียก่อนแต่ว่าเขามีทองแต่ทองเขาไม่ได้หนาทองเขาบาง
อันนี้มีทอง ทองก็อยู่ประมาณ 4,000 อ่ะประมาณ
ไม่ถึงหรอกเฮียทองบาง
4,000
ผมให้10,800แล้วกัน
อ่ะโอเค
10,800 บาทครับ
นวะรุ่นเดียวกัน
อันนี้นวะรุ่นเดียวกัน
อันนี้ 14,000
14,000
สู้
ฮะ
สู้
เฮียพูดเองเองหมดเลยสู้ไปให้เฮียไป14,000องค์นี้
ปู่ทวดปี 11
โอ้ ย องค์นี้มันใช้มาเยอะมากเลยองค์นี้เป็นปู่ทวดปี11นะฮะ
11
เขาใช้มาเยอะครับให้ดูก่อนคือเขาอาจจะแบบมีแบบบูชามาบ้างเพราะผิวเขาเปิดเยอะเหมือนกันนะอันนี้ใช้มาเยอะ อันนี้บอกตามตรงผมได้ไปผมก็ปล่อยลำบาก
ได้
อันนี้ผมวางก่อนวางไว้ล่างต่อไปนะฮะอันนี้เป็นอ๋อนี่ปู่หลิวเหมือนกันนี่
ปู่หลิว
หลังๆเฮียชอบปู่หลิวเยอะนะ
ก็เห็นมันฮิตกันก็เลยซื้อมา
อ๋อเห็นเขาฮิตกัน
เอามาเก็บ
ไม่ได้แบบไม่ได้ชอบส่วนตัว
ก็นิดเดียว
เอาตามกระแสเนอะอันนี้เขาไปออกวัดไซทองนี่ใช่ไหม
เนื้อเงิน ใช่ใช่เป็นเนื้อเงินวัดไซทอง
ไม่ได้ออกวัดหลักท่านนะรุ่นเขาเรียกรุ่นเลยรุ่นรวยไม่รวย
ใช่ รวยไม่จน
รุ่นรวยไม่จนน่ะวันนี้ต้องดูว่าซื้อเฮียถูกไหมถ้าซื้อเฮียได้ถูกก็อาจจะรวยและไม่จนแน่นอนเท่าไหร่ฮะ
รวยไม่ เท่าไหร่10,000
เอาดีไหมนะ เอาดีไหมเฮีย
ลองคิด เอาไปเถอะ
โอเคนะช่วยเฮียซื้อไปองค์นะโอเคสู้นะครับองค์นี้ชุดนี้สรุปได้ซื้อแถวบนนะครับแถวล่างนี่สต็อปไว้ก่อนต่อไปเหลือชุดอีกชุดหนึ่งอันนี้เป็นทองคำเหรอเฮีย
โอเค ได้ ชุดนี้เราดู อันนี้ ทองคำมันจะเป็นของวัดบวรหนึ่งเป็นของหลวงพ่อสด
จริงๆพวกนี้ไม่ได้แพงมากหรอกอันนี้อยู่ที่เฮียชอบ
ทองคำ เหรอ
อย่างที่บอกว่าต้องดูราคาเฮียแหละว่าเฮียตียังไงเพราะอย่างพ่อสดไม่ทันท่านเป็นพระใหม่
แล้วความหมายกับปี34 อ่ะ
ใช่ โอ้ท่านมรณะปี24กว่าไม่ทันท่านอยู่แล้วฮะ
เหรอ 24โอเค ดูอันนี้ 08 อันนี้
ส่วนปู่ทวดอันนี้เป็น 08นะ อันนี้ปั๊มซ้ำเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวต้องแกะดูเฮียอันนี้เดี๋ยววางไว้ก่อนอันนี้เท่าไหร่เฮีย
นี่อินเดีย
เหรียญเงินอินเดียเท่าไหร่ฮะ
เหรอถ้าอินเดียสัก
โอ้โหจริงเหรอเฮีย
20,000 ได้ไหม
เลือดสาดเลยนะเฮีย เหรอ แพงกันนะ
ก็เช่ามาต้อง 22,000 นะ
เหรอหันข้างสร้างโรงเรียนนะ
อันข้างก็เช่ามา 22,000 อินนวะสองโค้ดเนี่ย
ฮะ เหรอ
ดูคลิปของเอ็มตอนตัดผมสั้นอ่ะที่สอนวิธีดูอ่ะ
ตอนทำผมสั้นด้วย
ตอนผมสั้นส่งนักเรียนอ่ะที่บอกอ่ะ
นี่เดี๋ยวนี้ผมยาวเพราะอะไรมีเซน
ราศีตุลอ่ะ
hair tonic พัททูฮะช่วยให้ผมยาว
แต่นั้นผมเกรียนนะสอน
เงางามเดี๋ยวนี้ไม่ผมยาวได้เพราะว่ามีเซน hair พัททูเฮียสนใจไหมฮะ
ให้ฟรีเอาไปลอง
ฮะเฮียขวดหนึ่งเท่าไหร่ขวดหนึ่งเป็นพันเลยเฮียเฮียลองดูไหมผมฉีดดู
ได้
ผมลองฉีดดูนะเฮียนี้
มันขึ้นจริงหรือเปล่าไม่รู้
เนี่ยดำเลยเฮียเห็นไหม
เออแล้วนี่ย้อนป่ะ
ผม เมื่อก่อนผมขาวเยอะใช้ไอ้เนี่ยดีขึ้นเยอะเฮียลองฉีดไหมฮะ
ได้
ให้เฮียลองฉีดดู เดี๋ยวไม่ให้มันไหลซึมเข้าไปเฮียใช้ดีแล้วอย่าล
อย่าลืมื
มไปอุดหนุนเขานะเซน Hair Tonic Part 2 เอาอันนี้ก็ไปซื้อใช้ได้นะหลังๆมีคนถามเยอะ
ครับได้ เดี๋ยวยังใช้อยู่
นะว่า ยังใช้อยู่ไหมเซน Hair Tonic ยังใช้อยู่นะฮะเพราะว่าเขาพอผมใช้แล้วผมก็เลยไปอุดหนุนเขามาเอามาซื้อใช้
แล้วมันขึ้นเลยใช่ไหมขึ้นดี
คือมันทำให้ไรผมน่ะขึ้นเยอะ นะแล้วผมดกดำขึ้นช่วยได้ไม่ทางไหนก็ทางหนึ่งดีกว่าไม่ทำไปเลยเฮียนะฮะ
โอ้หมดผ้าแดง
โอเคครับ
รุ่น2
โอ้โหเฮีย
407
สภาพนี้ปล่อยยากโอ้โหเหรียญไม่
เหรอ
เนี่ยให้กล้องดูพระเนี่ยใช้มาเยอะมากเลยฮะคือผิวเขาเปิดหมดเลยฮะสีออกเป็นสีมะขามเปียกเห็นไหมฮะเฮียราคาไม่ได้อ่ะ
ได้อันนี้ไม่เป็นไร
เพราะชุดเนี่ยเฮียจริงๆไม่ได้ตั้งใจปล่อยเพราะว่าเฮียบอกว่า
จะเก็บ
จะเก็บอยู่แล้วก็ปล่อยแค่ชุดนี้
อืม อืมอืม
ก็สรุปเลยนะฮะที่ผมได้ซื้อนะครับมีอยู่8องค์นะผมซื้อแค่5องค์นี้นะครับแต่3องค์นี้ผมไม่ได้ซื้อนะฮะก็ถือว่าวันนี้เฮียมาเนี่ยไม่เสียเที่ยว
ใช่ได้
ยังได้ปล่อย5ใน8องค์นะครับก็ happy ไปนะเฮียนะเดี๋ยวผมจิ้มตัวเลขให้เฮียก่อนก็จะมี
11,000
11,000 นะฮะเอานี้ 7,000 นะฮะองค์นี้ให้เฮีย10,000กับ
800
800แล้วก็จะมีอันนี้ 14,000 อันนี้
อันนี้10,000
10,000 นะฮะบวก 10,000 ก็ทั้งหมดนะครับ 52,800 บาทนะครับ
มาแล้วเนี่ย
โอเคเฮียขอบคุณมากครับโชคดีนะเฮียกับเอ้ยเจ๊
ขอบคุณครับ ตกใจ สั่นเลย
ใส่ก่อน
สั่นเลย
เอาเฮียกลับบ้านไปก่อนโชคดีนะเฮียนะเชิญเลยพี่กรมตำรวจเหมือนกันเลยทำไมเดี๋ยวนี้คนเอามาปล่อยเยอะจังเลยอะพี่โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นพระที่พี่เอาเขามาปล่อยเนอะก็จะเป็นชุดหนึ่งนี่มีหลวงปู่ทวดมีเจ้าคุณนอนะฮะอันนี้เหรียญในหลวงโอ้เจ้าคุณนอเยอะเหมือนกันเนอะอันนี้ปล่อยหมดเลยไหมพี่
ได้ ดูก่อน
อะไรฮะ
ว่า
ว่าจะปล่อยหมดแต่คราวนี้บอกดูก่อน
จะปล่อยหมด
สรุป
<laughs> ก็อย่าดูก่อน
ดูก่อนว่าจะปล่อยหมดหรือเปล่าใช่ไหมฮะ ชัวร์ๆนะพี่วันนี้ปล่อยพระหรือมาเช็คพระพี่
มาปล่อยค่ะ
อันนี้แท้แหละ
ค่ะ
กล่องนี้เมื่อกี้ซื้อเข้าไปได้องค์
ค่ะ
5,000 พี่ปล่อยองค์เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ ก็แล้วแต่คนอื่นจะให้
ขอเท่าเขาได้ไหมเดี๋ยวเขารู้ที่หลังมันดูไม่ดีแต่เขาน้อยใจอ่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะแต่ ค่ะได้ได้ได้
ได้นะอันนี้จบก่อนนะองค์ 5,000 นะ
แต่ค่ะ
ซุ้มก่อนพิมพ์เขายังไม่ได้อ่ะพิมพ์เขาไม่ลึกอ่ะ
ก็พอดีพี่หลวงพ่อท่านได้มาลูกศิษย์ท่านจะอยู่ที่ทุ่งเศรษฐีอ่ะ
อ๋อทุ่งเศรษฐีครับใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เขาก็เอามาถวายคือคงจะได้เยอะเขาเอามาถวาย ให้หลวงพ่อจะเป็นในนั้นน่ะแบบดินเผาอะใส่ไป15 องค์ท่านก็เอาไว้ทำน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่พอดีคือไปก็คือเป็นลูกศิษย์ท่านท่านก็เลยให้มาแกะเข้าไปอย่างเงี้ย
อ๋อ แกะจากไอ้ที่ดินที่ติดอยู่
จากดินค่ะ ค่ะ 1 วันนะว่าแช่น้ำมันไม่ออกอ่ะ
อ๋อครับอย่างนี้ครับผมมี
ลองดูค่ะ
น่าสนใจมีองค์นี้อันนี้ที่ถามหลวงพ่อเงินใช่ไหมอันนี้จะเป็น
ใช่ค่ะใช่ใช่
ถามว่าพระแท้ไหมจริงๆพ่อเงินน่ะเขาออกหลายวัดครับในยุคที่เขาเล่นกันแพงๆองค์เป็นล้านอันนี้พิมพ์เขายังไม่เหมือน
โอเค
แต่ว่าแท้ไม่แท้แหละแต่อาจจะเป็น ในยุคใหม่เนอะจริงๆพระพี่อะที่ผมดูภาพรวมอะ อย่างปู่ทวดเนี่ยพุทธซ้อนพระเขาก็จะตื้นตื้นตื้นหน่อยพระบางเหรียญเขาดู ดูแบบดูแปลกๆนิดนึงฮะไม่ค่อยคมครับมีหลวงพ่อเกษมที่เป็นพิมพ์หน้าเนนก็ยังไม่คมด้วย
หลวงพ่อเกษม
เหรียญพ่อคูณอันนี้ก็จะเป็นพระใหม่อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ยังไม่เล่นเนาะสมเด็จพระสังฆราชนะครับสมเด็จยานเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเบิดยาน
อันนี้ก็เป็นเนื้อเงินยังไม่ได้เช่าพวกเหรียญพุทธซ้อนพวกเนี้ยก็เมื่อกี้ดูแล้วยังไม่ชอบนะพวกทุมกอก็ยังไม่ได้ นะครับแล้วก็จะมีเหรียญทองคำองค์นี้ก็เมื่อกี้ลองเอามาดูก็ยังทองคำพื้นเขาจะตึงแต่อันนี้พื้นเขาเป็นเม็ดผดเต็มเลยเป็นพวกเจ้า
มันขึ้นอยู่กับการเก็บหรือเปล่า
พระที่เป็นทองคำอ่ะผิวเขาจะตึง แต่ของพี่อ่ะผิวมันมีเม็ดผดถามว่าโอกาสเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปได้ยากเพราะว่าพระที่มันผิวตึงอ่ะ แล้วมันจะมีเม็ดผดขึ้นมามันเป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นทองคำด้วยเนอะครับก็เลยคิดว่า อาจจะต้องไปเช็คเรื่องทองอีกทีนึงครับใช่ครับก็ประมาณนี้อย่างนี้ผมซื้อให้ก่อนคู่นี้
ทองที่ ได้ค่ะ
ผมซื้อให้ 10,000เนาะนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยพี่
โอเคมาแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับพี่
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่โอ้โห หาหมดเลย
ครับ
เท่าไหร่พี่
ตอนนี้เช่าในเพจของคุณมาเลย
อันเนี้ยพระผมสร้างเองพี่
ใช่ครับ
เช่ามาเท่าไหร่พี่
2,500
เอาไป 4,000 ไป
ไม่ปล่อยครับ
อุ้ย 5,000 ไป
ไม่ได้
5,000 ยังไม่ปล่อยวะ
<laughs>
สวยไหมพี่ถามจริงสวยไหม
สวยมากครับ
คือรุ่นแรกอะรายละเอียดเขาจะเยอะ
อภิมหาเศรษฐี
ใช่ครับพอรุ่น 2เนี่ยเขาจะน้อยลงหน่อยเขาจะดูคลาสสิกหน่อยแต่รุ่นแรกอะเขาจะมีลายกระหนกเยอะผมยังชอบเลยพี่
สร้างบารมีอืม อืม ครับ ครับ
กลับไปทำไม่ได้นะเพราะว่าต้นทุนแพงมาก
อืม
คือรายละเอียดการถอดการอะไรพวกนี้มันไม่เหมือนกับรุ่น2นะรุ่นแรกเนี่ยรายละเอียดมันจะเยอะกว่าและชัดกว่า
ครับ
ครับผม
ครับผม
วันนี้เอาหลวงปู่โต๊ะมาปล่อยฮะ
ครับ
อ๋อเอา
มีหลวงปู่ทวดด้วย
หลวงปู่ทวดอันนี้นะฮะเดี๋ยวให้กล้องดูก่อนอันนี้ปู่ทวดนะฮะนี่นะครับวอจุดนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นปกไตรมาสนะครับ ที่บอกมันตื้นๆนะ
ครับ
อย่างเห็นมีบัตรบอกว่ามันอาจจะแบบมีใช้มาใช่ไหม
ครับ
แล้วก็แบบลมใหม่อย่างนี้เหรอ
อ่า
ใช่ไหมวันนี้พี่ปล่อยแล้วราคาจะได้เหรอ
อ่า อืม
อันนี้เป็นวอจุดนะฮะปี
ครับครับ
05 คืออย่างนี้ปู่ทวดเนี่ยปัจจุบันราคาเขาลงเยอะไงพี่
ครับ ครับ
แล้วถ้าอย่างองค์เนี้ยพระเขามีใช้มานะเพราะมันตื้นๆหน่อยและอีกที่สำคัญเลยมันผิวมันมีลมดำใหม่ด้วยพี่ตีไว้เท่าไหร่
อือฮึ 28,000ได้ไหม
องค์นี้นะครับเดี๋ยวให้กล้องดูก่อนอันนี้เป็นปู่ทวดวอจุดนะฮะคือองค์เนี้ยพระเขามีสภาพอาจจะมีแบบมีใช้มานะแล้วก็เป็นลมดำใหม่นะครับจริงๆตามสภาพแหละแต่เขาได้ทองหนาอยู่นะฮะ จริงๆผมเอาไปมันก็จะปล่อยได้ใกล้ๆประมาณนี้แหละพี่มันไม่น่าจะได้เยอะหรอก
อืม
ถ้าได้สัก 25,000 ผมมาซื้อได้
26,000ได้ไหม
มันไม่ได้เลยพี่ผมไปปล่อยมันก็ใกล้ๆเนี่ยพี่คืออย่างนี้
เหรอ
พระพี่มีสภาพไง
ครับผม
ขนาดพระสวยๆนะสวยเมื่อก่อนเนี่ยองค์หนึ่งเป็นแสนนะ
อืม
วอจุดหน้าหนูหูกลางเดี๋ยวนี้องค์หนึ่งเหลืออยู่ประมาณ30,000กว่าบาทราคาหล่นมาเยอะพี่
อืมผมนึกว่าองค์นี้ค้ำได้ไงอันนี้องค์นี้ไง
ค้ำอะไรพี่
ค้ำราคาองค์นี้
พี่ให้องค์นี้มาผมถึงช่วยซื้อองค์นี้พี่ปกติผมไม่ค่อยซื้อสภาพที่เขาใช้มาไงมันขายยาก
คุณเอ็มได้เท่าไหร่ครับ
25,000พี่
เหรอ
มันตอนนั้นเลยพี่ก็พาพี่มีสภาพ
อ่ะเดี๋ยวเราอ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูองค์นี้ก่อน
เอาองค์นี้ก่อนเลยพี่เอาองค์นี้ไม่จบองค์นี้
อืม เพื่อเดี๋ยวโป๊กันได้
อ๋อจะโป๊กันเนาะอันนี้พี่ทำก่อสร้างมาฮะมีโป๊ด้วยไม่แต่เม้งสายหนึ่งบอกว่าเดินมาสวดพี่เขา
อ่าฮะ อืม อืม มาสวดซ้ำ
เดินมาสวดซ้ำบอก
สวดซ้ำ พี่หลอกอาจารย์ผมเดี๋ยว ไม่หลอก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 
เดินมาบอกว่าปู่ทวดลมดำใหม่แล้วก็สภาพใช้มาอีก ไอเอ็มมึงยังซื้ออีกเหรอ
อืม
เดินมาด่าอีกเห็นไหมลูกพี่ผมเดินมาด่าผมแล้ว 25,000จริงๆเอาตรงนะ
ครับ จบครับ
พอเม้งสายหนึ่งมานี่ต้องรีบจบเลย
จบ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 
เดินมาย้ำก็เดินมาชี้เลยมึงเอาจริงเหรอฮะลมดำใหม่คือรู้ไม่รู้ไงแต่เขาเนี่ยช่วยพี่ปล่อยแหละ
ครับครับ
มันคือผมป้าไปได้แหละก็พุ่งตรงอาจจะแบบไปบวกอีกแต่ก็มีกำไรหน่อย
ครับครับ เข้าใจครับ
ก็ขายไป
ใช่
มาปกไตรมาสเท่าไหร่พี่
30,000
อาจารย์เม้งไม่มาพี่ว่าสวยไหม
สวยมาก
สวยมากด้วย มีตลกอ่ะ
ได้โป๊องค์นี้ไง
โป๊อะไรพี่ไม่ช่างก่อสร้าง
ได้โป๊องค์นี้ เนี่ย30,000ไง
ก็เนี่ย25,000 25,000 เป็น50,000
ใช่ อืม องค์นี้ได้แหละ
สององค์50,000
อืม
เท่าไหร่
55,000ได้ไหม
เอาก็เท่าเดิมดิพี่
อืม
52,000อ่ะ
55,000แล้วกัน
เอาก็เท่าเดิมดิพี่มันก็ไม่ได้ลดเลยอ่ะ
ขอค่าน้ำมันหน่อยดิ 58,000
โอ้นี่เพิ่มขึ้นอ่ะ55,000ไป58,000
58,000
58,000นะเอาองค์เดียวไว้ กูได้องค์เดียว25,000โอเคเอาองค์เดียวพี่ อันนี้มันคุยไปคุยมามันเพิ่มมากกว่าเดิมอีก
องค์นี้ให้เท่าไหร่องค์นี้ให้เท่าไหร่
ก็สององค์ได้52,000อ่ะ
ขยับให้นิดนึง
52,500อ่ะ
อืม ต้องการใช้อ่ะต้องการใช้เงิน
เอางี้พี่เอา53,000แล้วกันพี่ลดไปองค์ละ1,000ง่ายดี
สี่ได้ไหมขออีก1,000ค่าน้ำมัน กลับบ้าน
พี่ ขอเยอะมากเลยนะพี่
1,100ค่าน้ำมันกลับบ้าน
เอางี้พี่ปล่อยองค์นี้ผมมาผมเอาองค์นี้อะไรฮะ
ปล่อยไม่ได้
ทำไมองค์นี้ห่วงแล้วองค์นี้ไม่ห่วงแล้วแปลกเลยอันนี้มีมวลสารด้วยพี่เขย่าเดี๋ยวมันจะมีเสียงกุ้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 ง
อันนี้ของคุณเอ็มสร้างผมปล่อยไม่ได้ ใช่ เพราะว่าใส่ไว้ในข้างใน
ใช่ผมเอาผงเก่าๆใส่ไว้ในพระรุ่นนี้
ผมดูตั้งแต่ขั้นตอนการทำแล้วใช่ ใช่ครับ
มันจะมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ใช่แล้วก็ใส่ไว้ในองค์พานี้ที่ใส่หลอดเล็กๆใช่ครับผมศึกษาหมดแล้วผม
ใช่ฮะมีพระเก่าๆ
FC ไง
จริงไหมพี่
54
FC 54คืออะไรวะ
54,000
อ๋อ FC ขอ 54,000อ๋อ
ครับผม
54,000พี่จับมือฮะ
ครับผม
ขอบมากครับพี่โอ้ยแรงเยอะมากขอบคุณครับผมให้เพราะว่าพระองค์นี้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือเขาห้อยพระรุ่นแรกของผมเดี๋ยวนี้คนตามหาเยอะมากเขาบอกเป็นรุ่นที่แบบออกแบบได้สวยมากและยังไม่มีใครออกแบบได้สวยเท่านี้เลยในพระปิดตา
ครับ ครับครับ
นะครับในพุทธศิลป์รุ่นใหม่เนาะเพราะว่าละเอียดเยอะมากครับถ้าตีกล้องส่องดูนี่โอ้โหกนก
ครับ
คมบาดตาเลยพี่
มันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
แหมเวอร์ไหม
ไม่เวอร์จริงจริงเรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ
นี่ให้ราคาแล้วไม่เป็นไร
ขอบคุณมาก
ไม่ต้องชมผมมากก็ได้ นี่ 54,000 พี่ณัฐวุฒิ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ ไหนครับเฮีย
มาบางกะปิครับนั่งแท็กซี่มาไกลหน่อย
โอ้เฮียมาไกลเลยวันนี้มาเอาค่าแท็กซี่ใช่ไหมเฮีย
ใช่ขอค่าแท็กซี่กลับหน่อย
อันนี้เพิ่งมาเช่ามานะพี่เนาะ
ปีที่แล้วครับประมาณปีที่แล้วอันนี้
พระผงกีบบัวใหญ่อันนี้เท่าไหร่พี่
ครับผมได้มา26,000
เอาราคาที่พี่จะขายแล้วกัน
อ๋อเหรอ
พี่จะขายเท่าไหร่เอาคุยพี่ก่อนเพราะว่าถ้ามันไม่ได้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เช่ากันพี่
ก็คือผมอยากได้ราคาที่สามารถปล่อยได้ก็คือผมต้องใช้ตังค์นะ
ถ้าอย่างเงี้ยผมต้องเป็นคนหยิบขึ้นมาเองแล้วพี่
ได้ โอเค
คือจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าพี่เช่ามาตอนนู้นนะโอ้โหกำลังแพงเลยพี่ปีแล้ว
ครับ
ตอนนี้ผมปล่อยไม่ถึงนะพี่ องค์นี้ซื้อได้ 16,000 พี่ลองดูนะ
คุณเอาที่คุณราคาคุณเอ็มเลยก็ได้
แล้วพี่ปล่อยไหม
ปล่อยเอาราคาคุณเอ็มเลย
16,000พี่ปล่อยไหม
ได้
อ่ะผมวางนะ 16,000 นะ
ผมทำใจเรื่องขาดทุนอยู่แล้ว
โอ้ยพูดงั้นดิพูดงั้นไม่กล้าเช่า
โอ้ยไม่ <laughs> ผมทำใจไปก่อนมาแล้วตรงนี้ร้อน ไม่ทันแล้ว
ผมเปิดแอร์ให้ อันนี้ 16,000ได้ไหมโอเคนะ
จัดไปครับจัดไป
อันนี้หมื่นเนื้อ
ได้ครับได้
9,000นะ
ฮะ
9,000
ขอ 1,200ได้ไหม
อุ้ยตายแล้ว10,000เหมือนเดิมอันนี้เอา 9,000 เลย
ได้โอเค
ทำไมทำหน้าเหมือนไม่พอใจเลยได้
คือทำใจ
กัดฟันด้วย อันนี้เอาเท่ากันไป 9,000 บาทเพราะว่ามันเป็นรุ่นเดียวกัน
สององค์มัน 18,000ใช่ป่ะสององค์ขอ 19,000ได้ไหม
อุ้ยทำไมเพิ่มนะเอาองค์เดียวอันนี้หย่อนสวยกว่าพี่แต่ว่าซื้อให้เท่ากันได้ไหม 9,000
โอเค
เอานะผมจิ้มนะพี่
อันนี้ลูกอมแสงจันทร์ผมได้มาเขามีบัตรรับรองมาผม เนี่ยครับที่เขาออกบัตรมา แต่ผมถามพวกตามหน้าเพจเวลาเขาไลฟ์สดผมพิมพ์เข้าไปถาม
ถามว่า
หลวงปู่โต๊ะมีลูกอมไหมบางคนบางหน้าเพจเขาบอกไม่มีนะหลวงปู่โต๊ะไม่มีลูกอมผมก็พิมพ์พยายามพิมพ์ search มาลูกอมแสงจันทร์แล้วก็งงมากครับแล้วทะลึ่งไปเช่าเขามาได้ไงก็ไม่รู้
ลูกอมแสงจันทร์ แต่ผมขอตัวช่วยได้ไหม
ตัวช่วยคือ
จารย์เม้งครับ
สวัสดีครับ
ลูกอมแสงจันทร์ครับ มาทำหน้างั้น
วันเพ็ญเหรอครับ แสงจันทร์
มีนะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเป็นลูกอมแสงจันทร์
อ๋อ ครับ ครับ
ลูกอมแสงจันทร์ที่ผมเคยเจอมันจะมีโค้ดตอกอยู่ถูกไหมคุณเม้ง
ครับผม
ใช่ครับ
บางทีเป็นโค้ดต่อเต่าแล้วก็ดอกจันเนี่ยพวกเนี้ยคือแสงจันทร์มีแต่ว่าถ้ามีโค้ดมันจะดูง่ายพี่ผมเห็นเขาขายกัน
ใช่
ลูกหนึ่ง เป็นล้าน นี่ คืออย่างนี้พี่ถ้ามันมีโค้ดมันจะดูง่ายพี่
อันนี้คือไม่แท้เหรอครับ
ไม่ได้บอกไม่แท้พี่
โอ้โหงง
คือเราแค่บอกว่าถ้ามันมีโค้ดแต่พี่มันก็จะดูง่ายไงแล้วดูง่ายปุ๊บแล้วเวลาพี่ปล่อยเนี่ยมันจะปล่อยง่าย นะครับ แต่ก็อยู่ที่พี่เช่ามาแหละความชอบส่วนตัวพี่เอ้ย
ใช่ไอ้ช่วงนั้นเห็นว่าเป็นของหลวงปู่โต๊ะผมก็เลยจัดมา
ไม่ต้องซีเรียสหรอกพี่มันอยู่ที่แบบพี่ชอบแล้วพี่แบบโอเคพี่แต่ที่ผมเคยเจออะถ้ามันมีโค้ดของวัดกำกับอยู่มันจะดูง่ายประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ครับผม
ก็อย่างนี้ฮะลูกอมเดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนเนาะนะครับต่อไปเนี่ยมันจะมีปิดตายันเวก2องค์เนี่ย
ได้ได้ครับ ครับผม
เท่าไหร่พี่
เอาราคาคุณเอ็มเลยเอาราคาคุณเอ็มเอาที่คุณเอ็มสบายใจ
เอางี้ ง่ายๆเลยพี่
ครับ
เนี่ย 70,000ได้ไหม
ได้เอาราคาคุณเอ็มเอาที่คุณเอ็มสบายใจ
อ่ะ 70,000นะฮะ
ยังติดใจไอ้นี่
ไม่ต้องติดใจหรอกพี่มันอยู่ที่พี่ชอบถ้ามันไม่มีโค้ดอะผมก็เล่นไปผมก็ไปปล่อยยากเหมือนกันพี่เท่านั้นเองแต่ถามว่าถ้าพี่สบายใจเช่ามาก็ไม่ต้องซีเรียสพี่
ครับ
องค์นี้ผมซื้อ10,000พี่
ได้จัดไป
อันนี้นี่อีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอดูชุดนี้เป็นเหรียญเสมาปี18นะพี่นะฮะเหรียญไข่หลังพัดยศนะครับเหรียญเยือนอินเดียปี19นะฮะและอันนี้ก็เป็นเหรียญไข่หลังพัดยศอีกองค์หนึ่ง นี่ดูพร้อมกันเลย4องค์จะได้ไม่เสียเวลาคือมันจะมีองค์ที่ลมดำเต็มหน่อยนะพี่องค์เนี้ย
ครับผม
องค์นี้มันลมดำติดไม่ครบนะฮะ
ใช่
ก็จะมี สภาพหย่อนๆบ้างนะพี่แล้วก็ลมดำเต็มบ้าง สี่องค์นี้60,000ได้ไหม
65,000ได้ไหม
มันมีบางองค์มันหย่อนๆนะ
60,000ก็ได้ 60,000 โอเค
เอา 60,000นะ มา บวก60,000นี่ตัวเลขเท่านี้ กล่องเขาให้อย่างนี้
ไม่ผมซื้อต่างหากอยากได้ไหม
ไม่เอา แต่กลัวขึ้นราคา
ผมซื้อ200ผมขายต่อ 500 มันมีนี่อยู่คุณเอ็มลองดูสิ
ไม่เป็นไรพี่เก็บไปเลยพี่เก็บไว้ โอ้ทำไมกล่องเยอะจังเลยเนอะอันนี้พี่24นะปู่ทวด 24เท่าไหร่ฮะ
ใช่ จำราคาไม่ได้
หลักพัน
โอ้โห
ฮะอันที่ผมปล่อยหลักพันนะ
9,900ใช่ไหมหลักพัน
เลยฮะ
ครับ
คืนก่อนอ่ะจบชุดนี้นะพี่ทั้งหมดเท่าไหร่ เอานาเล็กใหม่องค์หนึ่งเป็น190,000ไปจบ
ครับผม นะโอ้
นะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ
190,000 2
190,000อะไรมา2 3อะไรเนี่ย จบนี่นะหมดไป 190,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้พี่เขาเลยโอเคนะ
ได้ครับผม
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ก็เรียบร้อยนะฮะก็จบไป1วันนะครับในการรับเช่าพระของผมเนอะก็อย่างที่เห็นนะฮะก็จะมีแบบได้เช่าไม่ได้เช่านะครับก็มีพี่ๆบางท่านมาพูดกวนๆบ้างนะครับก็ขำๆกันไปเนาะก็ถือว่าบางท่านบอกรับชมเพื่อความบันเทิงนะฮะก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม